สวัสดีครับพี่น้องครับที่ติดตามช่อง YouTube ปอยฝ้ายมาลัยพรจ้าอันนี้คุณแตน
สวัสดีค่ะ
สวนแตน Channel นะครับ อัปเดตอัปเดตครับ อัปเดตกล้วยด่าง อ่าตอนนี้เฮาสิลงอีกแล้วครับผม อันนี้พันหยังก็
ค่ะ อันนี้ไอศครีมด่าง
ไอสุครีมด่างครับผม
แมนค่ะ
นะ
เมืองพี่น้องครับ อันนี้เป็นเป็น
ซูมซูมใกล้ๆนะคะ
เขาเอิ้นว่าเอามาเป็นแม่บ่
เป็นแม่พันธุ์
แม่พันธุ์ครับแม่พันธุ์ครับโอ้
อืม
แม่พันธุ์อีกหนึ่งอีกหนึ่งเออ
ยขอบคุณมือกล้องนะครับ คุณภรรยา
มือกล้องจำเป็นค่ะ
โอ้โห
อย่าลายตานะคะท่านผู้ชม
เออยังไรตา อันนี้กระแดงอินโดเก้าเฮ้าตัวนี้โอ้
เออ
อืมนี่
งามตัวนี้
สวยสวย
นี่ใกล้ๆนะ
เออ
อืม
เอาละครับ ลากเดินแล้วเต็มที่แล้ว
อืม
พร้อมปลูก
พอปลูกจะได้คู่กับแดง
จะได้คู่กับแดงอินโด
นะ
<laughs>
จะไป
นี่นะอินโดอัปเดต
สมหากมันเด้อนี่ เออ
อืม
เดี๋ยวจังทายพาพี่ก้อนบาทนี่โอ้ย
นะ
มา
กล้องซูม
ต้นสะออน
สวัสดีเนาะ
สะออน
ซูมซูมซูม
สะออนสะออนจริงเลยจิต
<laughs>
ไม่ได้อันนี้ก็ไอศครีมมันจิตหนอดูนะ
อืม นี่
พูดแล้วโอ้คักไร
เออ เอาเอา
ซูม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 
เรามักเรามัก
โอ้ มาบาดนี้ผู้สิปลูก
เราสะออน
คุณแตน
อืม
อืม
อ่ะ
อ่าอันนี้ก็
อย่าเหยียบหนอกกล้วยเด้อนะนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ย
อ่ะ
อันนี้นะคะก็คือเรา
อืม
เรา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 หลังที่เราหมักดินผสมดินไว้เรียบร้อยแล้วก็คือ
อืม
อืม
มีทั้งใบก้ามปูนะคะ ดินใบก้ามปูที่เราเราหมักทิ้งไว้ในท่อพอสมควรแล้ว แล้วก็มีทั้งทรายนะคะเพื่อกันแมลง
นี่ พี่น้องคือ
เราใส่
อืม
อ่าผงเพื่อป้องกันแมลงไม่ให้มากัดต้นกล้วยเรานะคะ เรียบร้อยปรุงดินให้เรียบร้อย แล้วก็
อืม
บำรุงด้วยปุ๋ย
อืม
อ่าปุ๋ยหมักสูตรมหาลัยแม่โจ้นะคะ ที่เรา
อ่าตัว
ทำเองที่สวนนะคะ
มา
อ่าใบก้ามปูเราก็ไปหากวาดเอาแถวบ้านคุณปอยฝ้ายนี่แหละค่ะ <laughs> แถวแถวซาฟารี
เออ แถวซาฟ้าเหรอ
ทางเข้าหมู่บ้าน
เวิลด์
เออ
ใช่ไหม
อืมทางเข้าหมู่บ้านเลยค่ะนั่นแหละ เราก็ไปเอาละอันนี้เราก็
อืม
เราหมักไปแล้ว
เน้นกล้ามปู
ผมผมกับ
อืม
อ่า
เน้นซุยเนาะ
แมนเพื่อน แล้วก็อ่าจะมีแกบดำแต่ว่าเรารองพื้นด้วยด้วยทรายนะ
อืม
อืม
นะ
โอ้มีไส้ตลอดดิ
เรา จะเรารองพื้นด้วยทรายรองพื้นด้วยทรายเพื่อไม่ให้แมลงมันมา
อืม
อ่ะ เข้าสิประมาณ
มันมันสิบ่อยากย่างบ่คือมันเห็น
ฮะ
เม็ดทรายมันคมบ่คือ
เอามันเขาเออแม่นเพื่อนเวลาเพื่อนว่าอันมันมัน
<laughs> เจ็บดากกันบ่
เวลามันกัดมัน
เออมันกัดเขียวมัน
น่ะนะมันมันสิเหนียเขียวมันน่ะอ่ะเฮาบ่นี่
มาบ่านี่เอาตัว
อ่ะอ่ะเพื่อน
ผู้ใครเนี่ย
พูดว่าเฮ้ยปลูกน้ำกัน
เบิ่งหากเบิ่งหาก
พี่น้องมึง พูดนะ
เอาจับใส่กันได้บ่นี่
เออเอาตกปับ
อ่ะ
เอา
อ่ะ
นี่ลาก
อ่า
เอา
เออโอเค
วางก่อนวางก่อน
โอ้ลากเยอะละ
ชึบอ่า
มันตื้นไปไหมอ่ะ
บ่
พอจ้ะ
มันแทงลงเอง
เอออ๋อยังไงอีหล่าเออ
เห็นบ่พ่อใหญ่อันนั้นปลูกกล้วยแล้วบ่ขุดเห็นบ่
ใช่ อ้าวเปล่าออกนอยังไงงามๆเด้ออีหลา
หันถูกหรือยัง
ฮะ
หันถูกข้างหรือยัง ต้องหมุนไหม
แล้ว
อ๋อ
อืมนี่เนี่ย
เอาอะไรเนี่ยนะเนาะ
อืมมันลงแล้วเป๊ะเลย ง่ายกูแล้วมันดีเปลี่ยน
มันสิมันสิเคลื่อน อ๋อเดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเด้ออันนี้ไปก่อนเดี๋ยวเราไปเอาอันนี้มาใส่
อืม งามเลยเนาะ
นี่
โอ้เย็นเย็น
อืม
อันนี้ละงามเอามาเป็นแม่นี่
หืม
วิทายคักไทยเนี่ยแท้
อ่า
สวยนะแดงอินโดนี่
นะ
นั่นได้ลูกเด้
เรา
อีกนานแค่ไหนนะ
เอาปุ๋ย
อีกประมาณ
โอ้ปุ๋ย
อันนี้คือดินปุ๋ยนะคะ
ที่เฮ็ดเองอ่ะเจ้าไปให้เฮาบ่
ที่เราหมักเองแมนจ้ะเพื่อนอ่ะ
อืม
ดินปุ๋ยเราก็ใส่รอบๆมันเข้ามา โอ้ พอ เอาเอา เอาข้าวกับอันนี้
นี่
เอาไว้ เออ
โอ้แต่แซ่บเนาะมันหักแต่มันเฮาเป็นหากมัน
อืม
ไม่
หากกล้วย
เขาหูแล้วเห็นบ่ หินอ่อนที่บ้านตัว
อืม
อืมทักสวดสวดสวดขึ้นสวดขึ้นย้อนว่าเขาเห็นว่า
มันช่วยบ่
มีแต่อันอันนี้ละเนี่ยคือสิมีแต่อันพวกไอ้ ใบก้ามปูนี่แหละ
อืม
หลายๆอ่ะเออ
แมนมันมักอ่ะ
เดี๋ยวเราต้องใช้ไม้มาตอกค้ำอีกนะคะสิบหนึ่งต้น
มักกล้ามปูดีว่ะ
อืม
สังเกต
แมน
เนาะ
นอเนาะมันแท่งง่ายบ่ฮึ
แมน
อ่ะพี่น้องครับ
หืม
อ่าคุณมือกล้อง
มันต้องอ่ะ
นะครับมื้อนี้เฮาสิลงสองชนิดนะครับเนี่ยชนิดนี้นี่ก็คือ
ไม่กล้องจำเป็น
อ่าพระเอกหน่อยคือกันนี่ นี่ครับ ฟลอริดาครับ
เลี้ยงยากเหมือนกันนะ
ครับอันนี้เอามาเป็นแม่พันธุ์นะครับ ใบอาจจะบ่ทันงามปานใดเพราะว่าเพิ่งเอามานะครับ
อืม
ก็ต้อง เอามาเป็นแม่พันธุ์นะครับเราสิบ่เน้นๆนะ
แทงหลอดไหมแล้ว
แข้งหลอดแล้ว
พี่น้อง
แต่ลายสวยเนาะ
สิค่อยงามไปละแม่เนาะเอ
โอเคเด้
อืม
้ย
อ
พี่น้องครับ ขัดงามก็นี่แห้งแท่งได้บัดนี้ แห้งสูนบ่ได้
ยิ่งสวยยิ่งแพงใช่ไหมคะ
จังซี่ละเฮาเอา เอางามหน่อยซะก่อน
อืม อืม
ให้มันออกลูกจังงาม จังให้งามแบบดีๆ อ่า อันนี้พี่น้องผู้ลางคนว่าใส่ปุ๋ยหลายเกินไปมันเม็ดเม็ดหยังกว่านี้
เออมันเป็นโพลาไอเขาเรียกว่าอะไรนะโพลาละไลเป็น
บ่
หืม
เป็นเพอร์ไลท์เพอร์ไลท์สำหรับ
บ่แม่นปุ๋ยเด้อนี่พี่น้อง
บ่แม่นค่ะมันเป็นไอคล้ายๆว่า
เออ <laughs>
เอ่อหินหินภูเขาอหย่างสิแหมเพื่อที่ให้ต้นไม้เรามันร่วนซุยแหม
โอ้ เออ ผู้ลางคนว่าเอาใส่ปุ๋ยหลายเกินมันว่า
บ่แม่นค่ะ
บ่แม่นเด้อบ่แม่นปุ๋ย
อ่าเอาเขาใส่เฉพาะเวลาเขาช้ำ
บ่
มันจะได้เร่งรากออกเร็วแล้วก็มันืจะร่วนซุยไงมันก็จะทำให้โปร่ง
อ ม อุ้ยหักมึงอะหักมัน
หืม
รากลอย
หากมัน
โอ้ยเธอจะหมุนแห้งเด้อตัวนี้หาก
โอ้ย
โอ้โอ้โอ้เอาเอาจับ
อยู่ข้างล่าง เออเอาเธอจะ
น่ะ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 
เอาเท่าที่ดึงเอาจับไปเด้อจับไปเด้อ
อ่ะ เบาเบาเบาๆเดี๋ยวตาย
จับ
เอาเอาโล่งเอาโล่งเอาโล่ง
โอเค
อุ้ยคุณนายพอได้ได้ของคุณนายพอดีนี่
อุ้ยฮะ
อุ้ยหลุดหลุดหลุด
อู้อู้อู้
อ่ะ
อุ้ยแตกแล้วเร็วเร็ว
อืมไม่เป็นไร
เอาลอง
เร็วเร็ว
ไม่เป็นไร
เอาลองเลยได้อยู่
อ้าว
มา
หันถูกข้างหรือยังคะ
เอาอันนี้แหละ
ถูกแล้ว จะไปไล่กันจิบ
อืม
ดินแตกเบิดเลย
เอาใหญ่ไว้ไว้ด้วยอีหละ
มันเป็น
เออ
เป็น
เดี๋ยวเราเอาไม้มาตอกไว้
ปุ๋ยอันนั้นมา
อืม
ฮะ
ใส่ปุ๋ยดินใส่
ลายเหมือน ลายเหมือนทหารน่ะ
เอ๊ะ
น่ะ
อืม เออแมน
เนาะ
แมน
เหมือนชุดทหาร
อืม อ้าวรีบออกนอไว้ไว้เด้ออีหล่าเอ้ย ออกนอมาดังๆ
น่ะเห็นไหม
อืม
พอไปพอเนาะ
พอละเพื่อนพอละพอละพอ
น่ะ
สีเข้มสิ
มันจะเข้มเหรอ
เหมือนชุดทหารนะ
อืมค่ะ
อ่า
อืม
ผู้ใดสนใจทักมาเด้อพี่น้องเด้อหาออกนอ
อีกสองเดือนเขาว่า
เออ ผู้ใดสิเป็นเจ้าบ่าวเด้
เหรอ
<laughs> สองเดือนนี่แหละอาจจะแทง
อ อีกประมาณ
ประมาณสองเดือนใช่ไหม
สามเดือน สองเดือนหรือสามเดือน
สองเดือนอันนี้ประมาณเดือนนึงได้บ่
สองถึงสามเดือน
ได้ใช่เพื่อนประมาณหนึ่งเดือนแตงอินโด
กับเอ่อแดงอินโดนี่ครับผู้ใดสิเป็นเจ้าบ่าวเตรียมสู่ขอเด้อ
อืม <laughs>
อ่า
อืม
เออ
อืม
คนลูกสาวหลายอยู่ครับพูดน่ะ
อืม
เบิ่งลูกสาวตั้งเจ็ดนั่ง นั่งหันดังแน่บ่ดังแน่
อืม
ยังก็หินอ่อนบ่
เอ่อไอศครีม
ไอ้สุคิม
อืมไอศครีมด่างต้นแรกที่เราได้มากัน
เลี้ยงยากอยู่นะ
แล้วถ่ายอืม
อืม
ถ่ายเป็นร้อยๆไปสิ
โอ้ย ให้เขาทายแล้วก็จะจมตีล่ะ
ถ่ายเป็นร้อยๆถ่ายเป็นเป็น
หืม
พัดก่อนก็ได้ ยัง โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ
อ๋อ ค่ะ
สำหรับกิจกรรมมื้อนี้ก็คือ
ปลูกกล้วย
อัปเดต
กล้วยด่างฟลอริด้าแล้วก็ไอศครีมนะคะ
ฟลอริดา ฟลอริดากับไอซูคิมนะครับมันอยู่แถวเดียวกันกับอ่า
แมนค่ะสอง เอ่ออินโดแดงอินโด
อินโด แดงอินโดนะครับ
แล้วก็ อืม แมนค่ะ
เอาละครับ หลังจากนี้เขาก็รดน้ำตัว
รดน้ำค่ะรดน้ำ
แล้วเอาขอบคุณคุณแตนเดี๋ยวจากน้อยเขากะผมว่าขอบคุณเดี๋ยวจังมาเขาไปแยก
ไปแยกกล้วย
ไปแยกกล้วยเนาะ
กล้วยกล้วยกล้วยตานีด่าง
แต่นี่ดัง
สองนอ
ปาดเอาเอาสิพาพี่น้องเบิ้งคักๆก้อนนี้ก่อน
<laughs> ค่ะ
เออวางหันมือกล้องไม่ นะครับ อันนี้ไก่สุขีมเลยพี่น้องครับตั้งว่า เจ็ดนอครับดังแน่บ่ดังแน่พี่น้องครับ เออราคาดีบ่ดีอยู่กับดังเนาะ นะครับ ออกอ้อมต้นเอาโลดพี่น้องเลย ผมก็ซับสนซื้อมาแล้วล่ะ
ไอศครีมด่าง
อันนี้อสุคิม
คุณทำไมไม่ที่เราก็เขียนป้ายมาติดเขียน
เออ มานี่เฮาสิมาแยกอันนี้พี่น้องครับ นะครับมานี่เฮามา อันนี้ตานี้ด่างครับสิได้แยก นะครับทำการแยกต้นแล้วนะครับมีคนสั่ง อันนี้ยังไม่มีใครสั่งนะครับนี่ใครอยากได้สั่งมาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ตานีด่างครับอันนี้เอ่อทรงสวยครับทรงงาม พี่น้องครับ อันนี้สวยนะครับ ตานีด่างเดี๋ยวเขาจะแยกนอครับผม แม่มันต้นใหญ่คุณนะ นอกออกมาเรื่อยๆนะครับ ตานีด่าง